ก็ดีบ้า
มา
เอาละครับศึกนัดสำคัญครับการเอาตัวรอดจาก
อ๋อ
Predator สาวครับ
อะไรวะ
<laughs>
พีเดเตอร์สาว
รอบนี้เหมือนจะได้เกิดด้วยกัน หรือเปล่าเห็นอยู่แค่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเขา
โปงแปงโปงแปง
ถึงกระป๋องแป้งเลยเหรอ
แปลว่าเข้าการหายตัวแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอ
อ๋อมีเสียง
ก็ได้ยิน
ง
ประกาศบอก
อืมเอาละ Predator ทุก
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติประกาศเสร็จแล้วจะรู้ไหมตอนที่
คน
กลับมาเป็นเหมือนเดิมมีเสียงบอกปะ
ก็ถ้าได้ยินกันเสียงกระดิ่งอีกครั้งก็คิดว่ามันน่าจะหลุดจากการหายตัวครับ
อืม
มันจะมีเสียงเตือนทุกครั้ง
อ้าวแล้วไม่เห็นจะมีแถบโหลดขึ้นว่ามัน
ตอนหายตัวไม่มี
นานแค่ไหน
ตอนหายตัวหายตัวได้ตลอด
หายตัวได้ตลอดครับ
ตัวตลอด
อ๋อ
ขอแค่เข้า
จนกว่าจะ
หายตัวได้ตลอด
โหมดแล้ว
ตอนที่ ตอนที่โผล่มาแล้วอะดีเลย์
โอ้ไปอยู่กันครบเลยเว้ย <laughs> มาท่านมามาลุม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 มาตุ้มกัน
เดี๋ยวครบเลยเหรอ อืมเดี๋ยวปีนรั้วก่อน
โอ้
อ้าว
โอ้
บายบายครับผมไม่เอาแล้ว
อะไรแวบๆไหมเห็นอะไรแวบๆไหม
ไปครับวิ่งหนีเดี๋ยวนี้เลยวิ่งชนคุณกิ๊ฟเมื่อกี้นี่
เห็นอะไรแวบๆไหม ด้านขวาด้านขวา ขวา
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็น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 เงาเงาเงา
กดยังไงวะ กดตียังไงนะ
กดค้างค้าง กดไม่ไม่ต้องกดค้างจากการหายตัวก่อน
ขวาออกมาก่อนครับ จะตีได้
โอ้
นะฮะ
อ๋อ
อยากจะ เมื่อกี้นี้วิ่งชนคุณกิฟต์จัดจะเลย
ใช่ใช่แล้วเราก็ยืนขวางหน้าโซล่าด้วย
โอ้โหนี่คือจัดจะของแท้ไม่เหมือนพุทธเจ้า แค่เห็น
เฮ้ย
โอ้
ในด่านนี้นี่
อันไปไปไล่เราหาของอยู่
เดี๋ยวจะมองยังไงให้อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว รู้รู้ทิกหาเอ generator แล้ว
โอ้
อายาไปแล้วเปลี่ยนอัน
กดอะไรวะ
เห็นคุณกิฟต์ด้วยเมื่อกี้เห็นกิฟต์เดินชนชนตรง
ใช่เขากำลังงงว่ามันปีนข้ามไม่ได้อะ
ข้ามได้
หน้าต่างข้ามไงอะ
จะเป็นป่าตามตามได้
เป็นป่า ก็เหมือนคนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเพลงมันดังทำไมเพลงมันดัง
ทำไมจริงไม่หาย
โซลา
แต่ว่าใกล้ไงจ๊ะ
โซลา
แต่ว่าใกล้ไงจ๊ะ
เสียตัวเราจะเล่าอะไรเนี่ยถอยอะไรวะ
ไม่เป็นไรเขาสนแต่โซลาเนี่ย
โอ้เต็มเต็ม
คุณเก๋ตกตา
โซลา เราอยากลองนายจะได้เป็น first blood ของเรา
เปิดบัตร
เรียบร้อยเลย
อ๋อ
เดี๋ยวคน
เอ๊
คนเบ
กดอุ้มมายังไงเนี่ยเฮ้ยอุ้มยังไงเนี่ย
ดูเยอะมาก
ลาก่อนท่านโซล่าท่านจะเป็นการสาชีพให้พวกเรา
อ่ะโซล่าเราถีบให้ เราหยิบโซล่าขึ้นมาไงอ่ะ
ลากลาก
spacebar spacebar
เอ๋
อ๋
ทำไม
หาที่แขวนแล้วมันจะที่แขวนจะโชว์ขึ้นมาไปหาที่แขวน
อ
นี่ไรตกสามตาติดนะนะ
เรียบร้อย
โอ้ยใช้ช้าๆหน่อย
<laughs> ดินดินดิน <laughs> สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความดิ้น
ไปประโยชน์มาสามตาติดแล้วนะขอตาติด
โอ้อยู่ตรงไหนเนี่ย
โดนแขวนเรียบร้อย อยู่ไกลอ่ะ
ไกลจริง
โอ้
ขอให้โชคดีนะ คุณ
กิ๊บปุรี
ไม่หาย ไม่หายตัวด้วยปะเนี่ย หัวใจนี่เต้นตลอดเลย
เฮ้ย
อืม วิ่งไปท่าน
ตกใจกา
เมื่อกี้ก็เห็นใครยืนอยู่บนเนินน่ะ
ใครหรอ
<laughs>
ใครหรอ
หยิบนี่ไม่คิดจะหายตัวแล้วใช่ไหมเนี่ย
หายตัวมันเล่นลำบากไงไม่รู้อ่ะกว่าจะ
ที่ผ่านตัวเลย
อืม
โหลดกว่าจะ
เฮ้ยแต่มันแต่มันดีมากเลยนะมันทำให้คน
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ไม่รู้ตัวตนใช่
ไอ้
เต็มโอ้โห
ต้นแบบนี้
มันไม่ทัน มันไม่ทันพัง
เขาหายตัวละ
ใครอ่ะ
เต็ม หน้า
ไอ้ผมไม่เออ
เอาโซล่าหลุดมาตอนไหนเนี่ย
เราไม่เออเราอยากประโยชน์มาก เราเรา ไปแล้ว
โอ้ย stun
ตาย
เรียบร้อย
stun
เลย
เอาอีกแล้ว อยู่อย่างนี้แล้ว
เอาสบายนะโซละเป็นตัวล่อให้หน่อย
ตรงนี้นะ
โดนค่อยไปแล้วโดนแบกไปเรียบร้อยแล้ว
ชาติ คอยดู นับจากนี้ไปจะจะกินโปรตีนเนี่ย
โอ้
จะกินเป็นสเต็กขนาดชาติ
โซล่าอะไรจะกินสเต็กเป็นอาหารเช้าคืออะไร
เอาเนื้อไปกินเนี่ย
No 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 no
โอ้โหเดี๋ยวนะขนาดแดกอยู่นี่ยังฝันนะ ปล่อยเถอะ
โซล่าจะดิ้นทำไม
อย่าเลยต่อ
อย่าดิ้น
โอ้โห
โอ้โห
โหดมาก
ลุกขึ้นไม่ได้โด
จาม
ทำไมจะทำกันได้อย่างนี้
<laughs> ตายหมู่
โอ้
โซล่า จะไปไหนโซล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยจับมาจิต
เอานิ้วคุงดิ้นใหญ่เลยโอ้โห
มานะออกมาใจ
ไป
นิ้วคุงเบ่งขี้อ่ะเฮ้ยอื้อ
ครับ
ไป
อื้อ
ไปออกไป ตอนเท
เรียนวิ่งตามจริงเนี่ยโอ้ตามจริงด้วย เนี่ย
ไม่รู้
แหวกอยู่ยังตามอีก
อ่าอ่าอ่าเอานิ้วคุงแขวนก่อน
เออ เออ
อ้าว
เฮียเฮีย
เอือ
เออ ไม่ไหวแล้วโลกนี้มันโหดร้ายเกินไปแล้วนี่มันการแกล้งกันชัดๆเลย
ผมผม
เฮ้ยเย้ย
โดน ไม่โดนแทง
นึกว่าเห็น
โดน
คุณแบ
ไป
งค์
อันกิฟจ้องนี้ดิจ้องจ้องจ้องสิจ้องบอกให้จ้องนะไฟฉาย
ไม่ต้อง
บอกให้ชอบ
บอกให้จ้องไฟฉาย จ๋า
เออใคร มีใครไปเปิด generator หรือยังอะ
กำลังจะใช้บริการท่านอย่าไป
จะไม่เปิดหลายรอบแล้วจะโดน หา
โอ้ มันมีอันง่ายๆอยู่แถวนี้เลยเหรอ
เอ๊ะเมื่อกี้เห็นใครอยู่แถวนี้นี่นา
ไม่มีแรง
แล้ว
แล้ว
ที่ไหนวะที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไหนวะ
ไม่มีแรงพอจะออกไม้ออกมือไปวิ่งหนีอะไรแล้ว โดนไปสามโดนไปสองรอบแล้ว
ทำไมเราไม่เห็นล่ะเมื่อกี้อะ
แถวเนี้ย หาไม่เจอกรรม
น้อยในบังอาจปล่อยเหยื่อของข้างั้นเหรอ ไอ้นะ บังอาจปล่อยเหยื่อของข้างั้นเหรอ
ลืมแล้ว
อืมคุณวี
แล้ว
คนเตรียมพร้อม
ไม่ใช่เลยอุ้มเรา อยากเวงอยากเวง
โอ้
อ๋อ
อีกแล้วต่อ พูดเจแต่ไม่ต้องเป็นเราจะไป
เยอะ
นู่นคนอื่นดูวิ่งอยู่นู่นนะไปตามเขาเนี่ยไปเจ็บมาตามเราเนี่ยโอ้ย
<laughs>
จะฟ้อง
ใจเย็นใจ
จะฟ้องคุณกันดีมา
บอก
เกี่ยวอะไรวะ
เออ
จะฟ้องสิทธิมนุษยชนทำไมมารังแกเราคนเดียว
ขนาด ใจเย็นท่านกิฟต์ใจเย็นเราคุยกันได้เดี๋ยวโอ้ย
โอ้โห
โอ้ นอนกันหมดเลยเว้ยตรงนั้น
เดี๋ยวสิ
มองแต่มอง
วิ่ง
นอนกันหมดเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เราหยิบ ไปสักคนดีกว่า หยิบคนนี้เนี่ย
เดี๋ยวนี้ท่านกิฟต์
เอ๊ะหยิบไม่ได้ เอ๊ะ
อีกแล้วเหรอ
อุ้ย
เอาหยิบไม่ได้ว่ะ
เวรกรรมเอ้ย
พร้อมจ๋า ไปไปไป
อันโซล่าเราคลานไปทางออกกันดีกว่า
แล้วชาแล้วออกไปได้ไหมอยากรู้
ก็เออ เออ
คลานออกได้นะเกิดออกไปถึงอ่ะ
เออ เออมีใครให้คนหนึ่งอ่ะเปิดทางออกไว้แล้วอีกคนนึงมาช่วยหน่อย
อยู่ข้างหน้าท่านไปพยายามเข้า หนทางไม่ไกลแต่ค่อนข้างจะเยอะอยู่
คนทาง ทาง ไม่ไกล
อะไรไปไหน
โอ้เลือดนี่แบบเป็นทางเป็นสาย ช่วยด้วย
ไปไหน
เร็ว
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห แผลใครฉีก
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมาแค่นี้ก็พอแล้วไปช่วยนู่นไป เล่นกันขนาดนี้เลยเดี๋ยวไม่ใช่เรา โอ๊ย คน
อ้าวมันกันไหมนะ
ทำอะไร
ไม่เห็นใจคนนอนเลย
โอ้ยโอ้
ไม่เห็นใจคนนอน
ย โอ้ยเดี๋ยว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 
ช่วยกันอย่างเมามันไม่เห็นใจคนนอนเลย ทำอะไรกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนู้นทำอะไรกันทำอะไรกัน
เราวิ่งกันเถอะ
คลานออกได้คน
เราวิ่งกัน
โอ้ย
ก็ไม่ได้ ไม่
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
กดคุณ กดว่ากดคุณนิวไม่ได้ก็เลยวิ่งเลย
งั้นท่านไปช่วยทางนู้นก็ได้ จะรออยู่ตรงนี้
ไอเดีย
คุณนิวคลานบอก
จะช่วยท่านหรือว่าจะออกไปแล้วแต่ท่าน
คลานเลย
จะรออยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โหถ้าเกิดไม่ใครไปช่วยไม่มีใครช่วย
เออ อ้าว เวรกรรมเผลอกดออก
โอ้
รอดแล้วคลานออกได้คลานออก
คานออกจริงดิ
พี่ครับ เดี๋ยวไปทำเสียครับ
อันนิ้วคุ้ง
ใครแถวที่บ้านเนี่ย
ไป
เอาเอา
ไป
ได้สองก็ดี ก็ยังดี
โอ้ โห
ไม่น่ากลับมาหาคุณพี่
ถ้าออกก็รอดไปแล้ว
คุณวี่เหรอ ก็นิวคุงคุณวี่ตายไปแล้วต่อมาก็นิวคุงสินะ
พี่ครับ พี่ครับ
อ่ะ
ครับ เห็นน้องเมื่อกี้น่าจับคุณพี่ไปแสดงหนักมาก
อืม
โคตรได้อารมณ์
นี่แหละนิวคุง
โหดร้ายสุด
พี่ก็คว้า ตัว
นิวคุงเขาช่วย
บ้า ตั้งโหดร้าย
โซล่ากับคุณแบงค์
เอือ
ไม่มาช่วยแล้ว
ไปแล้วไงจะอยู่จะอยู่ทำอะไรล่ะ
ผมคลานออกไปแล้ว
จะลงคุณแบงค์บัคคานออกได้ด้วยเนี่ยโคตรเจ๋ง
ไม่
ลาก่อนต้องที่โหดร้าย
แล้วไงต่อแล้วเขาก็ต้องวิ่งออกไปด้วยใช่ไหม
จะบ้าเหรอ
อ้าว
จะออกทำไม
โอ้โห คิดจะออกตามอีก
อ้าวแล้วยังไงต่อมันไม่จบเกมแล้วเหรอ
อ้าว
จบแล้วสิ
ใช่
ค้างอ่ะ
ค้างนิว
อ๋อจบ
อ้าว what the fuck เออเราค้าง
อ๋อ
ค้างคุณนิว
อ้าวค้างกันเหรอ
เออ
เออ
ค้างคุณนิวเนี่ย
อ้าวกรรม
คุณนิวอีกแล้ว
ฮ่า
เอาตรงค้างที่นิวคุงเหรอเนี่ย
ขนาดตายค้างไว้ให้
นี่เล่นครั้งแรกได้สกอร์หมื่นห้าโอ้สุดยอด
หมื่นห้าห้าสามห้า
เราไม่เห็นสกอร์ตัวเองนะ <laughs> เรายังเดินอยู่ใน map อยู่เลยเนี่ย
บัค
กรรม
ผม
เออกับพวกเราก็หนีงั้นไปกันเลยคุณแบงค์ ไปกินสนุปปี้สแน็คไป
นั่นดิ
เออ
อ่าเตรียมพร้อม
สามชนี เหมือนลูกหมูสามตัวไง
สามชนี
อืม
เห็นปะลูกหมูสามตัว
หมาป่ามาแล้วจ้า
เฮ้ย
กูอยู่ข้างหน้าแล้วอะตบเลยได้ไหม
ใช่
ฮะจริงเหรอ
ไม่จริงล้อเล่น
ตกใจ
ว่าแล้ว
นิวคง
ร้ายกาจมาก
ไอเราก็เชื่อตลอด
อยู่หน้า loading อยู่เลยเห็นผมได้ไงวะ
โอ
ขึ้นมาแล้วเข้ามาแล้วโอ้้
ตะปู
ถ้าเปิดมาแล้วเจอเลยก็โชคดีไป
แล้วทำไมไม่ไม่ไม่ได้อยู่รวมกันอ่ะแยกกันอยู่
ไม่ได้อยู่รวมกันแต่เราอยู่กับคุณแบงค์
บางทีก็รวมบางทีก็แยก
หรือเปล่าหรือใคร
เดินไม่ได้
ใช่ปะ
เอาเดินได้แล้ว
เนี่ยเราอยู่กับใครอ่ะ
อ๋อ
คุณครูเหรอ
ไม่ใช่ผมแล้ว
สวัสดี สวัสดีเธอ
คุณครูไปที่เครื่อง อะไรสักอย่างอ่ะ คุณครูพลัง
เจ้าหมูน้อย
คุณครูเวลาได้ยินเสียง
นี่คุณครูตามท่านกิฟไปเลยก็ได้
ได้ยินเสียงไม่เอา
อ้าวทำไมเนี่ย
คุณครูเวลาได้ยินเสียงหัวใจดังๆคุณครูให้วิ่งวิ่งเข้าไปหานิวคุงเลยนะ
ครับ
<laughs>
น้อย
นิวเหรอ
วิ่งวิ่งไปหาตัวฆาตกรแล้วผมนะแล้วท่านจะได้โชคดี
อ๋อโอเคได้ได้ได้
น้อยอยู่ไหน
แต่ผมได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ไอเสียเหรอหาเลยครับหาวิ่งเข้าไปใกล้ๆนั่นไงโดนแล้วหนึ่งดอก
น้อย
สบาย
เจ้าหมูน้อย
ตามผมมาทำไมวะ
น่ากลัวจุงเบย
ไวจริงไวจริง
เฮ้ย
หมูจ๋าหิวหมูจังเลยอะ
หิวหมู หิวหมู
หิวอะไร
ไอโก้เนี่ย
นิวคุงเป็นผีล่องหนเหรอหรืออะไร
มันอยู่ตรงไหนที่เปิดไฟเนี่ย เปิดบ้าง
คุณหมูครับ อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ก็บอกมาลาลา
ผัดแบงครับ
ลาลา
<laughs>
ตบนะครับผัดแบงครับ
ไปเงียบกันหมดเลยครับ
ผมนั้นแทบ
ชีหายแล้วผมระเบิดลงผมซ่อนแล้ว <laughs> แล้วเจอกันครับ
คุณครูคุณครู
เอาระเบิดลง
เออมันมันจะเหมือนเกม
ไอ้ทั้งแฟ
หนีหนีหนีคุณครูหนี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 
อะไร
คุณครูมานี่มานี่เดี๋ยวฮิวให้ฮิวให้
ฮิวด้วยเดี๋ยว
คุณวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวกิน
เดี๋ยวนะ ไอชิบไอชิบไอชิบ อุ๊ยอุ๊ยโทษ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 
เอ
ไอ้ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษ
แล้วคุณแบงค์เขาไประเบิดลงนี่เขาไปเข้าห้องน้ำเหรอ
ลืมลืม ไม่ใช่ ใครจะไปขี้ตอนนี้เราจะบ้า คุณครูกด คลิกคลิกเมาส์ขวาที่เครื่องอ่ะไอ้เครื่อง generator อ่ะแล้วมันจะแล้วคอยสังเกตดีๆ มันจะมี ลูกวิ่งวิ่งอ่ะแล้วค่อย spacebar โห ให้ตรงจุดอย่าพลาดถ้าพลาดจะมันจะระเบิด แต่เลือดไม่ลดหรอกแต่ว่าคน ฆาตกรจะรู้นิวคุงจะรู้หมาป่าจะรู้
อ้าวใครระเบิดอะไรระเบิด
เอ๊ะเราก็ไม่ได้พลาดนี่หว่า
แต่เราทำเองไหม
ลองลองทำดิ
เครื่องไหนวะ
นิวครับ
อ้าวคุณครูนิวคุงมาแล้ว
ไปละทางใครทางมัน แลกคูณแลก
ไว้ไว้ไว้
คูณ แลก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 คูณแลกคูณ
อืม
มองนิวคุง
จ๋า
นิวคุงทำอะไรคะ ไว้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 นี่แหละเขาถึงได้ไปชอบล่องหนเพราะว่า มันต้อง
เดี๋ยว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  I hope you die in a fire
โอ้ยโอ้ยนิวคุงตามมาแล้วนิวคุงตามมาแล้ว
ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายเอาซ้ายขวาซ้าย
แล้วแล้ว
พี่เดินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครใคร
จ๊ะเอ๋ ออกมา ไป
คุณแบงค์แน่นอน
อาจจะพาคุณไปส่งที่ชอบที่ชอบ
โอ้ย ไหน
เฮ้ยคุณแบงค์โดนแขวน
ระวัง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 
ไม่คุณแบงค์โดนแขวนแล้วคุณไม่คุณแบงค์เงียบไปเลยอ่ะ
คุณแบงค์ไประเบิดไม่ใช่ระเบิดท่วม
อ่ะจริงเหรอ
แล้วก็เขาบอกอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
อ่ะจริงเหรอ
เอาเหรอ
เออ
แล้วคุณ
จริงไม่ใช่เหรอ
คุณแบงค์โดน
แกไปซ่อนอยู่ใน
จริงไม่ใช่เหรอเปล่า ก็ไม่งั้นคุณแบงค์จะเงียบทำไมอ่ะ
คุณแบงค์ขี้ขนาด
แบงค์บอก
หลบฆาตกร สะเทือนใจมาก
เดี๋ยวอย่าตามผมมาคุณต้องเป็นอะไร
ดึง ดึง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 
ไม่ต้อง
ดึง ดึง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 จะไปไหน
เตะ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  กำลังจะตายฉัน
เจ้าหมูน้อยข้าหิวนะ
ไม่ต้องไป มัน
เออ
ไม่มีหัวใจ ไง ก็ว่ากันไปนะ
อ้าวทำไมผมมายืนตรงนี้วะเนี่ย
คุณแบงค์
อายาโอ้ยเดี๋ยวสิอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวทำไมกันเดี๋ยวอะไร
งั้นคอเสร็จ
อะไรไม่มาสองว่าสามศอกงง
<laughs> ไปขี้มาใช่ไหมคุณแบงค์
งงจริงอ๋อมีผมโดนเจอแล้วมีคนมาช่วยเลยครับ
ครับ ใช่แล้วท่านแบงค์
เขาไปคนเขาไปช่วยเองแหละคุณแบงค์
ขอบคุณครับ
แล้วคุณแบงค์โดนแขวนเขาไปช่วยแล้วเขาก็โดนฟัน
โอ้
ตู้พอดีเลย
รอดมาได้
จะรอดไหมวะตู ชิบหายเห็นแล้ว ข้าจะสาปส่งวิญญาณเจ้าข้าจะสาปส่งวิญญาณเจ้าโอมนะโมนะโมเนี่ยหยุด
เดี๋ยว
บายบายและคุณใจ
เออ มัวแต่หนีกันเพลินเลยเนี่ย
ใช่ก็ว่าอยู่ว่าคุณแบงค์ทำไมไม่ช่วยเลย แต่พักหนึ่งนิวคุงก็ไปหิ้วคุณแบงค์ไปเฉยแล้วคุณแบงค์ก็ไปร้องไม่อดควรแม่ไหนไม่หนีไม่ดิ้น
บอกแล้วไปวางบอมมาครับ
คุณครูบอก
ไปทิ้ง
ตัว
คุณแบงค์ระเบิดลง
บอมมาอย่างเงี้ยเรามาเริ่มเดินการกัน
แล้วผมบอกแล้วคุณแบงค์เขาบอกอยู่ว่าไปแล้วนะท่านผมระเบิดลง
เอาเหรอ
ผม
ไม่รู้
เอ๊ะแต่ตอนไหนดีตอนไหนท่านแบงค์ก็แบบขอไปกลางคันแล้วไม่ไหวแล้วระเบิดร่วง เดี๋ยวตอร์ปิโดย้อนตรงนี้ทำไง
อ๋อ
ใจเย็นท่านใจเย็นท่าน เรามีอะไรเราคุยกันได้
ใจ
ไปแล้วท่านผมไม่ไหวแล้วผมกลัวอยู่แล้ว
อยู่แม้ทีหลังอย่าแอบไปขี้ตอนฆาตกรมานะคุณแบงค์เดี๋ยวตาย
ไปรู้แล้วไอ้เกือบโดน
สงบเท่าไหร่
ไปไหนจ๊ะ
ไม่เอาหน้าท่าน เราคุยกันได้นี่ผมเพิ่งจะมาไหม
ไอ้เงามืดๆจะทำนั่นคือ
ปียะ
อืม
ไปไหนคุณแม่
เฮ้ย
ไม่ต้องเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ชิมหาย ชิมหายเกิด
ที่แขวนนี่นะ
อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ตั้งตัวในรอบนี้
แขวนนี่นะ หาที่แขวนไม่เจอช่างมันแบกไปก่อน
อ้าว
แอบไม่ถูก
แต่ก่อนจะเห็นได้ชัดนะผมว่า
อ๋อ อยู่นี่เองไม่ต้องดิ้นจ้ะ
ไล่
โดนแน่
โอเค
เออ
ๆแขวนจ้า
ท่านแก้ไว้ สนใจผมหน่อยอ้าวนี่มันตาย
แอบไป
ตายหลายรอบไปใช่ไหมเนี่ย
แหลกแหลก
คุณแบงค์ยุดโตอย่าเพิ่งตายคุณแบงค์
แขวนหลายรอบแล้วแน่เลยแขวนปุ๊บตายปั๊บเลย
ตายเลยเหรอ
นี่แผน
ใช่นี่โดนแขวนหลายรอบจะตายเลย
โอ้โห
อะไร ไม่น่า
ตึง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 
ว้า
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นค้างค้าง
กิฟโดนไล่พี่
โอ้ยผมค้างอ่ะ ไม่ได้
เอาค้างอะไรไม่รู้ไม่รู้
ผมค้างด้วยนะโชคดีมากเลย
กิฟไปถูกมาก
คุณครูหนีหนีหนี
เฮ้ย
เอ๊ะ
ตามกันต่อสิ
ค้างยังไงวะ ค้างค้างยาวเลยวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้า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 ทำไมยืนมอง อะไรคือยืนมอง
เมื่อกี้วิ่งเลยท่านอยู่ตามคุณกู
เอาโวยวายอะไรใครโวยวายอะไรวะ
ไปไป
เรียบร้อยเลย
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเสียงกระตุกมาก
เนี่ย
คุณครูเสียงกระตุกมาก
ไป
คุณครู คุณครูร้องด้วยความขาดใจ
มาแล้ว เนี่ย
ช่วย
กิฟหนีเลยอย่าไปสนใจ
ดิ้นลูก เดี๋ยวดิ้นลูก นอนสบายสบายดีกว่าลูก
อันครูนี่เร็วๆหน่อยอยู่ตั้งไกลน่าจะอยู่ได้แล้วเวรกรรม
เปิด
คุณครูดิ้นก่อน
นี่คุณครูนิ่งไว้คุณครูคุณครูอย่าครับคุณครูอย่าครับจะตายไวขึ้น
ตีดีอะไรสักอย่าง
อ้าว
เออนิ่งไว้
พยายามขยับด้วย
ไว้ท่าน หลอดท่านจะลดช้าลงจะอยู่ได้นานขึ้น
โอ้โห อะไร
แต่แต่หวังว่าท่านกิฟอาจจะมาช่วยท่านก็ได้แต่ว่าเขาวิ่งไปแล้วล่ะ
พยายามเข้าที่สู้สู้ที่สู้ จะมีไว้เราความ
อี
อะไรเหรอ นี่ครู
แล้วเดี๋ยวกด
ตึง
spacebar รัวรัวอ้าวเวรกรรม
ตึง
ท่านครูไม่ได้กด spacebar ตายเลย
อ้าวคุณครู
เออ อันกิฟวิ่งหาประตูวิ่งหาประตูพื้น เปิดแล้วได้ยินเสียงใกล้ๆท่านกิฟมันอยู่ใกล้ๆนี้อยู่ใกล้ๆนี้
เข้าพยายามเข้าทุกคน
ได้ยินเสียงประตูป่ะ
ได้ยินได้ยิน
แถวเนี้ยแถวเนี้ยแหละวิ่งคนหารอบๆดู
เลย
ในบ้านแบบไม่ได้ป่ะ
เลย เดี๋ยวแค่คุณกิ๊ฟคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช
เนี่ย่ แถวเนี้ย
พยายามเข้าสู้วิญญาณถูกต้องจำทันทีพี่
จะมีเสียงลมวิวๆว่าท่าน ไม่น่าจะอยู่ในนั้นนะ
ไม่น่าจะมีครับ
ไปซะ
อุ้ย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 
หาไม่เจอเลย
จะเจอหรือเปล่า
แล้วก็ค่อนข้างแหลกนะหนึ่ง
อ๋อไม่ดิตรงข้างล่างมันยังไม่บอกเลยว่ามีประตูโผล่มาท่าน
อ๋อมันยังไม่จิกบอกเนี่ยต้องรอใช่ปะ
แต่ว่าต้องเอา generator เพิ่มครับไม่งั้นพลังงานจะไม่พอเปิดประตู
อืมอย่างนี้นี่
อืมอย่างนี้นี่เอง
ท่านกิฟต์ตอนนี้หา generator ก็ได้ครับ
เดี๋ยวอีกตั้งสองอัน
โอ้โอ
เปิดได้
ถ้าได้อีกสักอันหนึ่งประตูน่าจะเปิดแล้วแหละประตูไอ้ข้างล่าง
ประตูแห่งแสงสว่าง
น่ากลัวมากดิคุง
อยู่ตรงไหนอะ
<laughs>
ตรงไหนมีการหลอกถามด้วยเหรอ
นิวคุงอย่าทำร้ายเขาเลยอย่าทำร้ายเขา
เกมพวกนี้เป็นเด็กดีไปเกมนี้เดินไปโอ้โห
จ๊ะเอ๋
เจอแล้วเลย
ยังเลย
เดี๋ยวพูดแบบเหมือนแบบประมาณว่าใกล้เคียงแล้วใกล้จะเห็นตา
กำลังกวาดสายตา
ถ้ารอยเท้าต้องตามหานะรอยเท้า
เงี้ย อันนี้ตอนนี้พลิ้วมากครับ
เก็บที่เซียนมากอ่ะ
อืมแมปมันกว้างกว้าง
อืม
โอ้ย
แต่ generator นี่ที่ซ่อนอยู่นี่ก็
โอ้ย
พีคเหมือนกันนะบางที่นี่ไม่คิดเลยว่าจะเจอ
ตัวละครมันก็ร้องจังเลย
อ้าว
โอ้ยโอ้ยเจ็บปวดเจ็บปวด
อยู่ใกล้ที่ได้ยินเลยเนี่ย
โอ้ย
ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยมนตาภาคี
แน่ <laughs>
อยู่ไหนเอ่ย
โอ้ย โอ้ย นิวคุง
ดี
จ๋า
ได้โปรด
ต้องกลับไปตรงเอาตัวไกล
ไปสู่สุคติเถอะนะ
อืม
หาอยู่ในสุคติ
เย้
หาสุคติไม่เจอ
หาสุคติไม่เจอ
ๆ
แสงสว่างแสงสว่างคุณดิวแสงสว่าง
ใช่ มีแต่ความมืด
ตรงไหน อ๋อเนี่ย
อย่าให้ความมืดครอบงำเจ้า
รอนะที่ปกติข้ามไม้นั่นเนี่ยบางทีมันจะมีเสียงด้วยจะได้ยิน
อืม
จริงเหรอ
เออถ้ามันอยู่ใกล้จะได้ยิน ถ้ามันอยู่ไกลจะไม่ได้ยินไง
เออท่านแบงค์เวลามันแบบว่าซ่อมเครื่องทำไมมันไม่กด spacebar จริงๆเราต้องให้ จังหวะใช่ไหม
ต้องรอให้มันเป๊ะฮะ ถ้าพลาดก็ตูม นั่นไงประตูมาแล้วท่าน แต่จะหาเจอกันหรือเปล่าเนี่ยสิ
ประตูอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้อันนี้อันนี้คือไม่รู้
แสงสว่างของประตูมันอยู่ที่ไหนกันแน่
ผมว่าผมได้ยินเสียงแก๊งอยู่แถวแถวบ้านนะนะหรือว่าผมได้ยินผิดวะ
ใช่ใช่
อืม
อาจจะเริ่มมีแววเห็นเขาโครงอยู่ใกล้
มันจะมีเสียงลมหวือๆแล้วเกิดเจอ
ลมบือ
ๆลงมือ
อืม
เลยนะ แต่คุณดิวเจอก่อนนี่ซวยเลย
เฮ้ยผมได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงป่ะ
ไปนะ
นั่นนั่นนั่น โอ้โห
โอ้
รอดเฉย้
เย
ยอด
ไม่เห็นเลย
อืม
อันที่เจอประตู
แต่เขาแยกไม่ออกลมหวูหวูอ่ะ
โคตรพีคเลย
ในที่สุดป๊าป๊าขอบคุณนะที่ไม่ฆ่ากัน
เย้ โอเค
เมาส์ผมไปไหนวะ
อ้าว
เย้ หาเมาไม่เจอเฉย
อันนิวแหลกไปแล้ว
มันหายไป เนี่ยมันหาย
แต่ดูผมได้สกอร์เลย
คุณแบงค์เขาเขานี่อยากขี้อีกนะเขาดี
มีปัญหาเลย
นะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแบงค์ไปเข้าส้วมมาทำไมสกอร์คุณแบงค์เยอะกว่าคุณครู
ได้แต่เด็กท่านแบงค์ไปทำอะไรมาเนี่ยท่านโปวะเนี่ยโปว่าท่านโกงผม
โอ้อะไรวะ
เออ
เมาส์ผมหายเฉย
ถ้าผมกดอะไร เอ็กปาร์ตี้อะไรเนี่ยอ๋อ